จะออกไหมถามดูดิ ออกมาเที่ยวเล่นไหม
ออกมา จะเห็นไหม
เออน้องปลายฝนหันหน้ามาดิคนตื่นใหม่เนี่ยหันหน้ามาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยสวย สวยสวยๆทำไงคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาดูกระต่ายกันดีกว่าเนาะ ดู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 มันทำอะไร <laughs> มันทำอะไร ไอ้เจ้าเมฆนี่มันดื้อจังเลยเนาะ อ่า เจ้าเมฆมันดื้อนะเนี่ย
แบบพี่ปื้มทำไก่ก็จับเลยอ่ะ
อ่า อ่า เจ้าเมฆดื้อจังเลยนะเจ้าเมฆเนี่ยดูบอกง่วงนอนอย่างเดียวเลย ไม่สดชื่นเลยนะหมอกเป็นอะไรนะ แล้วแม่เอามันออกมาวิ่งเล่นดีกว่า มันป่วยหรือเปล่าเนี่ย
มันป่วย
หนูอย่าจับมันแรงนะลูก ปล่อยมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าหมอกออกมาแล้ว ไอ้หมอกจอมซนออกมาแล้ว
แม่ แม่เจ็บปากปลาหน่อย
โอ๊ยมัน ออกมาปุ๊บมันก็ขี้เลยอ่ะ เนี่ยขี้เลยอ่ะ
กี้ไก่
ทางออกก็มีหมอกเอ้ยไอ้เมฆเอ้ย
ไปไป
ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วไอ้หมอกไปนู่นแล้ว อืมอืม ไปฝนอย่าไล่มันลูก นั่นมันไปในครัวอีกแล้วจับมาดิ อุ้มมาดิอุ้มมาดิ
อืมอืมอืมไม่
เอาเมฆแล้วทำไมไม่ออกทางนี้อะลูกออกได้มานี่มา อืมเธอเนี่ยนะ โอ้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 ไม่ออก
ดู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 
<laughs> มันไม่ชอบออกข้างหลัง เอาหันหน้ามาดิ เอาหันหน้าออก นี่ไงเดี๋ยวจะเอาออกเนี่ย <laughs> ดูดูดู เมฆไปอยู่นู่นแล้ว ไอ้หมอกโอ้ยอันไหนไอ้หมอกไอ้เมฆสับสน เรียกมาดิเรียกมาดิ อ่ะหนูวิ่งมาวิ่งมา <laughs> เอา ไปแล้วบาทนี่
อ่ะอ่ะหนูหนักกูมา
อ่ะไปอุ้มมาไปไปอุ้มมาเร็วๆเดี๋ยวมันไปกินอะไรไม่รู้น่ะไปไปอุ้มมาเร็วๆเดี๋ยวมันไปกินยุงตาย
ว่า เนี่ย
หนูไปอุ้มมาดิ
อันนี้อ่ะอันแม่อุ้มมาอ่ะขึ้นมา
มันดื้อแล้วเนี่ย
อ่ะหนูสับแอน
ไอ้หมอกมันดื้อแล้วเนี่ย
เจ็บอ่ะ มาเจ็บ
โอ้ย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 
กูดุยดุย
มันไม่อุ้มอ่ะเออดิดูดิเออดิดูดิดูดิ
กระจำเนี่ย กระจำเนี่ย
ใครทำเนี่ยใครทำหักเนี่ย
แม่
<laughs> หลบหลบหลบ อืม ไป นู่นนู่นไปนั่งตรงนู้นไปแม่จะให้อุ้ม ไปนั่งลงไปนั่งลงไปนั่งลง อ่านั่งอย่าขาออกมา อืม อ่าอ่าหนูอย่าจับมันแรงนะไม่ต้องจับแค่รูปเฉยๆอ่ารูปเฉยๆอืม ตื่นเช้ามาทุกวันก็ต้องเล่นกับกระต่ายนะคะก่อนนอนก็เล่นกับกระต่ายเหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่ก็ตาย กันเลย
เออกระต่ายเหมือนกันเลย
หนึ่งสองสามสี
เมฆอยู่ข้างหลัง
่
เล่นกับน้องดีๆลูกเล่นกับน้องดีๆเห็นไหม
นี่นี่
ระวังเหยียบขี้น้องนะเนี่ย ไปอีกแล้วไอ้ตอนนี้ชอบวิ่งไปในครัว อืมอืมเนี่ยชอบกัดตัวเนี้ยชอบกัดชอบแทะ
ออกมาออกมา บ้านไหน
ลื่นลื่นลื่น พื้นลื่นพื้นลื่น ตามใดกันเนาะ <laughs> อะไรเนี่ย น้องไปไหนแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นะอ่ะอ่ะหนูหนักละ
ไปจับไปไปอุ้มเอาไป
นะหนูอุ้มมาได้
อ่า อุ้มเอาเลย
นะหนูอุ้มมาได้ละ
ได้ตัวนิดเดียวเองหนูอุ้มสองมือเลย
นะหนูอุ้มมาได้ หนูเอา หนูเอาแขนมานะ
หนูถอยออกมาก่อนเดี๋ยวมันก็ตามหนูมาหนูเดินมานี่ก่อน เออนั่นไงตามมาแล้วนั่นมาวิ่งมาวิ่งมานั่นเห็นไหมตามมาแล้วนั่น หนูนั่งลงดิเดี๋ยวมันก็มาหาหนูน่ะ เออเรียกหมอกดิ หมอกหมอกมานี่หมอกหมอก
มานี่บอกบอก
มาหาน้องไปฝนแล้ว
แล้ว
ไปอีกแล้วเดี๋ยวก็มา อย่าบอกว่าเยี่ยวนั่นน่ะ หมอกเอ้ยเจ้าหมอกเจ้าหมอก
สาวบอกว่าจะมาลาจีน
ดูเจ้าเมฆนี่ เจ้าเมฆเจ้าเมฆ นี่ไงเจ้าเมฆ เล่นกับเมฆก็ได้ลูบเลยจับเลยโอ้ย จับเบาๆ เออหนูก็จับเบาๆไม่งั้นมันไม่ให้หนูจับนั่นน่ะ ลูบเบาๆลูกทำมือเบาๆ อ่ะอ่ะกัดสายไฟ <laughs> กัดสายไฟหรือยังไง ไอ้นี่ไอ้นี่มันดื้อไอ้หมอกนี่มันไอ้เมฆนี่มันดื้อ อืม อ่ะไอ้นี่ก็ดื้อนี่ <laughs> น้องไปฝนนี่ก็ดื้อ เด้อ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  แต่เอาฝากหน่อยฝากหน่อยจะไปอาบน้ำแหละ
ปากกด
ฝากอะไรคะ ฝากเพื่อนๆหน่อย อุ้ยอุ้ยเล่นกับไปฝนเอ้ยเอ้ยอะไรหยอกเล่นกับไปฝนเอ้ย เอ้าเอ้า อะไร <laughs> เอ้าหยอกกับกระต่ายนี่ จึ๊ด นั่นนั่นนั่นหนูลงไปอีกแล้ว
ก็ปากอะไรเนี่ย
ข้าวผัดน้องใบฝนค่ะ น้องใบฝนมาฝากเพื่อนๆก่อนเร็ว
ปาก
ฝากเพื่อนๆเร็ว
กด
อ่ะเร็ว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 แม่จะปิดแล้วนะฝากเพื่อนๆเร็ว
ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะจ๊ะไอ้หนูด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ่ะจบจุ๊บ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเหยียบขี้กระต่าย นี่ไงแบนแต๊ะเต๋เลยเนี่ย <laughs>